สวัสดีครับ ผมทวีนะครับ จากเพจอัปเดตโปรโมชั่น by ทวีนะครับ วันนี้ ผม มาโปรโมท คันที่ผมแต่งจะส่งลูกค้านะครับ ที่จัดโปรแค่ สองหมื่นเก้าพัน นะครับ ว่าเพื่อนๆได้รู้ว่าโปร สองหมื่นเก้าพัน มันได้อะไรบ้างนะครับ คันนี้นะครับเป็นรถยอดนิยมเลยนะครับ ที่ทุกคนอยากได้นะครับ เป็นตัวท็อป ตัวเตี้ยตัวท็อปเลยนะครับ เป็นตัว แอล ดี เอ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ตัวเนี้ยมันมีอะไรมาจากโรงงานบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับ ตัวนี้เป็นตัว แอล ดี เอ จะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็ daylight นะครับ เห็นไหมครับ อ่า มาพร้อม ไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับ นะครับ แล้วก็ กระจังหน้าโครเมียม พร้อมอินเตอร์คูลเลอร์ นะครับ ให้ลูกค้าเลยนะครับ นะครับ อ่า มาดูด้านดูด้านข้างนะครับ ที่คันนี้ได้เป็นเรื่องของโปรสองพันเก้านะครับ เพื่อนๆลองดูนะครับ ได้เกียวกับแม็ก โปรสองพันเก้าจบเลยนะครับ แม็กลูกค้ารายนี้เลือกเป็นแม็กเวลนะครับ สเปคยางบานนะครับ ยางแต่งนะครับ อ่า ยางจะเป็นยางสองสามห้า สองหกห้าสี่สิบ สิบแปดนะครับ เป็นยางหน้านะครับ นะครับ ตัวนี้จะเป็นแม็กเวล มาแถมในเรื่องของ ปั๊มเบรก แบมโบ้นะครับ พร้อมครอบดุมสีม่วงนะครับน็อตล้อสีม่วงนะครับ โหลดหน้าหน้าสองนะครับ ตัวนี้ใช้สตับกับเกลียวนะครับ ไม่ได้ตัดสปริงนะครับ อ่ะ ตัวนี้ standard จากโรงงานก็มาพร้อมเกี่ยวกับกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวให้ด้วย พร้อมรีโมทกันขโมยนะครับ ตัวนี้ นะครับ อ่า แล้วเราเดินมาดูนะครับ ว่าโปรสองหมื่นเก้าเราได้เลยบ้างนะครับเพื่อนๆนะครับ เป็นสเปคแคป แอล ดี เอ สีขาวนะครับ นะครับมาด้านหลังครับ ตัวนี้จะเป็นยางบาร์เหมือนกันนะครับ โหลดสามนิ้วนะครับ ลายแม็กเป็นแม็กเวลนะครับ สเปคยางสองหกห้า สามห้าสิบแปดนะครับ รถตัวนี้ล้อไม่ยื่นนะครับตำรวจไม่จับนะ เดี๋ยวเราถ่ายเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายไปดูว่ายื่นขนาดไหนนะครับ อ่า อันนี้สเปคตำรวจจะไม่จับเลยนะครับ พอยื่นไม่อ่าตามกฎหมายเนี่ย ไม่เกิน นิ้วหนึ่งนะครับ อ่า มาดูด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายตัวท็อปนี้จะเป็นตัวไฟหน้าไฟท้ายเป็น L L L D A นะไฟท้าย daylight ทุกทีครับ นะครับดูนะครับ อ่า นะครับ ตัวนี้ได้เรื่องของ ปั๊มท้ายไทเทด้วยนะครับ ปั๊มกันกระแทกนะครับ เป็นโปรสองหมื่นเก้าเท่านั้น นะครับ พร้อมแม็กไลเนอร์นะครับ ลูกค้ารายนี้ผมขึ้นกันชนท้ายให้ด้วยนะครับ กันชนท้ายนี่นะครับ นะครับได้ครบเลยนะครับในโปรสองพันเก้า จบเลยนะครับ อ่ามาดูด้านในกันนะครับว่าด้านในมีอะไรบ้างในตัวนี้นะครับ ตัวนี้แคปเปิดได้นะครับขออนุญาตนะครับ อ่า นี่นะครับ นะครับ มาพร้อมบอกแคปนะครับ นะครับเกียร์เป็นเกียร์หก speed นะครับ เกียร์หก speed เดินหน้านะครับเกียร์ถอยหลังให้ ภายในมีจอให้นะครับจอเจ็ดนิ้ว พร้อมกล้องหลังนะครับเดี๋ยวผมเปิดกล้องหลังให้ดูนะครับ อ่า ไม่ทราบเห็นกันไหมครับ อ่านะครับกล้องหลังนะครับ อ่ามาพร้อม multifunction ที่พวงมาลัยนะครับ ควบคุมวิทยุควบคุมบลูทูธได้เลย นะครับ ในโปรสองหมื่นเก้าพันเท่านั้น นะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์พันเก้านะครับ อ่าแล้วก็มีอีกอย่างนึงครับที่สองหมื่นเก้าพันได้ในเรื่องของวัด boost เทอร์โบนะครับ อ่าลองดูนะครับ วัด boost เทอร์โบนะครับ ครับผมอ่า ครับโปรนี้นะครับ เดี๋ยวดูรถก่อนนะครับเดี๋ยวชมรถก่อน เดี๋ยวนะครับ โปรนี้นะครับ จบที่สองหมื่นเก้าพันนะครับ ลูกค้าถามมาหลายรายว่า สองหมื่นเก้าพันผ่านจริงไหม ยิงโปรเนี้ยไม่ยากนะครับการจัดไฟแนนซ์ อ่าใช้แค่ไม่ต้องใช้คนค้ำด้วย ใช้แค่สองคน อ่าสามีภรรยาซื้อร่วมกันจบแล้ว นะครับแค่เงินเดือนรวมกันประมาณ สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น ขึ้นไป ลูกค้าจัดได้เลย และผมจัดทุกจังหวัด